แน่นอน
แจ็คเวแตงกวาครับมาอีกแล้วตีข้างหน้าเลยครับ ตีข้างหน้าเลยนะตีข้างหน้าเลย แจ็คเวแตงกวาครับ มาอีกแล้วครับแจ็คเวแตงกวาครับโอ้โหดูเป็นไง แตงกวานี่ทำงานดีนะพี่นะ
ครับ
แจ็คเวแตงกวาทำงานดีมาก ปล่อยมันล่อนอยู่กับพื้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจับเองเลยเพราะว่าด้วยสีเนี่ยมาแล้วเฮ้ยหลุด ด้วยสีที่ว่ามันมันสีสันมันสวยงาม มันจะวิ่งไล่จับเอง มาอีกแล้วนี่เป็นไงนี่นี่กินนี่เห็นไหมนี่ นี่นี่ข้างหน้าตีเลยครับนั่นแหละข้างหน้าเลยตีไปเลย นั่นแหละ ตีตรงๆนั่นแหละ ครับผม มาหนดเดียวด้วยครับ มาหนดเดียวด้วยฮะแตงกวาแจ็คเวย์ครับผมเหมือนเดิมครับ สีนี้ไม่ต้องพูดถึงฮะ ตีไปฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยนิ่งๆ เดี๋ยวจับเอง ปล่อยนิ่งๆสายตึงเดี๋ยวจับเองเลยนี่มาอีกแล้วอุ๊ยหลุด อะไรของมันวะเนี่ย มันจะกินดีขนาดนั้นวะเนี่ย โอ้หมึกแถวนี้มันชอบกินแตงกวาเหรอ
เปลี่ยนแล้วมั้ง
ฮะ
เปลี่ยนแตงกวาแล้วเหรอ
แตงกวาแตงกวาแตงกวาเอาแตงกวาลง หมึกที่นี่ชอบกินแตงกวา
แตงกวา
แตงกวาลงครับแตงกวาลง นี่วันนี้พา นาเข้ามาเทสกุ้งแจ็คเวย์นะครับ ก็ <laughs> สั่งเมื่อเช้าสั่งมาสองตัวใช่ไหมครับนะ
ครับ
สั่งจากร้านบางเบ้าใช่ไหม
ครับ
อ่าสองตัวฮะ มาจากร้านบางเบ้าฮะ พอดี กุ้ง test เริ่มหมดนะครับ ดีลูกค้าสนใจแจ็คเวย์ฮะ อยากลอง test แจ็คเวย์ กินดีไหมครับนะ
กินดีครับดีครับ
ดีมากเลย <laughs> ของดีจริง
ของก็ดีจริงๆครับ
เนี่ยสองจุดห้าตีขึ้นหน้านู่นเลยครับ สวยแล้วตีขึ้นหน้านู่นเลย นั่นแหละหลุมมันอยู่แถวนั้นแหละครับ